เคยคิดไหมว่าถ้าโรงแรม ห้า ดาวต้อนรับน้องหมาจะเป็นยังไง วันนี้ฟีฟ่าหมาพาไป พาไปดูกันครับ ที่นี่ไม่ใช่แค่ต้อนรับน้องสัตว์เลี้ยงนะครับ แต่ดูแลเป็นเหมือนคนสำคัญเลยครับ ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าพักฟีฟ่าก็ได้รับการต้อนรับที่ดีมากๆเลย แล้วก็มีพื้นที่ส่วนตัวให้น้องหมาเนี่ยได้ใช้ชีวิตแบบสุดชิลเลยแหละครับ มุมแรก ๆ ที่ผมชอบมากๆเลยคือมุมเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นเขามากมายก่ายกองไปดูกันครับ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะพูลโต๊ะโก โต๊ะปิงปอง หรือว่าจะเป็นโต๊ะแอร์ฮอกกี้ มุมเด็กก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นทั้งระบายสีเครื่องเล่นเกม ต่อไม้ หรือแม้กระทั่งสระน้ำสำหรับเด็ก เครื่องเล่นสำหรับเด็กนะครับก็มีให้พร้อมเลยล่ะครับ หรือว่าถ้าอยากผ่อนคลายนะครับ ที่นี่ก็มีบริการนวดนะครับ เป็นห้องสปาอย่างดีอย่างหรูเลยล่ะครับอ่ายังไม่หมดนะทุกคนยังไม่หมดก็จะมีทั้งโซนปั่นจักรยานเล่นนะครับภายในโรงแรมนะครับก็ระยะทางประมาณ สองจุดห้า กิโล มีมอไซค์มีจักรยานให้เช่านะครับเป็นมอไซค์ที่สำหรับน้องด้วยน้องเด็กเล็กก็ได้หรือน้องหมานะครับสามารถขึ้นได้นะครับอนุญาตสนามเทนนิส สนามบาสสนามกอล์ฟโคตรเยอะอะกิจกรรมเยอะขนาดนี้ก็ต้องหิวใช่ไหมล่ะครับ ที่นี่ก็มีร้านอาหารในตัวนะครับ บริการอาหารโคตรอร่อยเดี๋ยวพาไปดูเริ่มต้นจากอาหารเช้าก่อนนะครับ ที่นี่อาหารเช้าโคตรจะเยอะไปไปดูว่าเยอะยังไงสำหรับเด็กของคาว ของหวาน บาร์กาแฟ บาร์สลัด บาร์น้ำ บาร์ผลไม้ บาร์ขนมปัง บาร์โตเกียว บาร์หมูย่างหมูปิ้ง หรือมื้อเย็นอยากจะกินปิ้งย่าง ชาบู ที่นี่ก็มีให้ครบครับและช่วงที่ผมไปนะวันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะมีกิจกรรมอีเวนต์ให้เราร่วมสนุกเยอะแยะมากเลยล่ะครับและจุดไฮไลท์นะครับเป็นจุดที่เราจะต้องพักผ่อนกับมันดื่มด่ำกับมันนั่นคือห้องพักนะครับดูไปพร้อมผมเลยละกันนะ ห้องพักที่นี่นะครับก็ให้ feel แบบว่าเพดานสูง อยู่สบายอยู่หรูหราหมาเห่ามากนะครับมีระเบียงข้างหน้าด้วย ที่ผมพักนะครับเป็นโซคอมฟี่และที่ผมพูดมาทั้งหมดนี่คือโซโซฟิเทลหัวหินนะครับเพจตรงนี้ และถ้าใครไม่อยากพลาดทริปดีๆ หรือว่าข้อมูลดีๆสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ ฝากกดหัวใจ กดแชร์ และบันทึกเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟีฟ่านะครับ เจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย